สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นจะมาบอกเรื่องน่ารู้ก่อนทำประกันภัยรถจักรยานยนต์นะคะ ก่อนอื่นเรามาปรับความเข้าใจกันก่อนดีกว่าค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยหรือมีคำถามที่ว่า มีพรบมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วทำไมเราถึงต้องมีประกันรถมอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะ ค่ะ การซื้อประกันรถมอเตอร์ไซค์นะคะนั้นเป็นสิ่งจำเป็น เพราะเป็นประกันที่ช่วยดูแลจักรยานยนต์ของคุณ ซึ่งหากเกิดเหตุร้ายแรงขึ้นมา แล้วก็ยังจะมีประกันมอเตอร์ไซค์ช่วยดูแลค่ารักษาพยาบาลเพิ่มเติมจากพรบอีกด้วยค่ะ สำหรับประกันรถมอเตอร์ไซค์นะคะ มีความคุ้มครองเหมือนกันกับประกันภัยรถยนต์เป๊ะๆเลยค่ะ ต่างกันแค่มาคุ้มครองเป็นรถจักรยานยนต์เท่านั้นนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นประกันรถมอเตอร์ไซค์ชั้น 1 ชั้น 2 บวก และชั้น 3 บวกนะคะ ซึ่งมีความคุ้มครองแตกต่างกันออกไปค่ะ ประกันมอเตอร์ไซค์ชั้น 1 ดูแลครอบคลุมทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่รถบิ๊กไบค์คันโตจะชอบทำประกันชั้นนี้ค่ะ เพราะประกันดูแลคู่กรณี ผู้ขับขี่ ผู้รับผิดชอบต่อชีวิตและร่างกาย ทรัพย์สินและค่ารักษาพยาบาลนะคะ และไฟไหม้ รวมทั้งเหตุรถลื่นไหลไปเองด้วยค่ะ ประกันรถมอเตอร์ไซค์ชั้น 2 บวก หรือว่าประกัน 2 พัดนะคะ เป็นประกันที่ได้รับความนิยมจากไบเกอร์นะคะ เพราะว่าเบี้ยไม่แพง มีความคุ้มครองกรณีรถชนรถเท่านั้นนะคะ พร้อมกับจ่ายค่ารักษาพยาบาลเพิ่มเติมหากเกิดเหตุนะคะ ประกันภัยชั้น 3 บวกนะคะ มีความคุ้มครองเฉพาะรถเท่านั้นค่ะ ช่วยซ่อมรถรักษาคน เหมาะกับรถมอเตอร์ไซค์ที่มีเครื่องยนต์น้อยกว่า 500 ซีซีนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ประกันภัยรถมอเตอร์ไซค์แต่ละเจ้ามีความคุ้มครองที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ล่าสุด InsureFriend Broker มีประกันรถมอเตอร์ไซค์จำหน่ายแล้วนะคะสำหรับชาวไบเกอร์ที่สนใจสามารถทักมา add ไลน์หรือว่าเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ จริงๆแล้วประกันรถมอเตอร์ไซค์เป็นประกันที่ต้องต่อทุกปีอย่างต่อเนื่องนะคะ คล้ายกับการต่อพรบจักรยานยนต์และการต่อภาษีป้ายวงกลมค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมว่าอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่เราไม่คาดฝันนะคะ และไม่มีใครรู้ล่วงหน้า การมีกรมธรรม์ดูแลทรัพย์สินชีวิตและคุ้มครองเพิ่มเติม จากพรบย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่าเสมอค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ